ฝนตกหนักเมื่อคืนทำให้คลองหลังหมู่บ้านพังทลาย น้ำไหลเข้าท่วมถนน เชน เบส และโอม เดินลุยน้ำมาดูสถานการณ์ แล้วพบว่าชาวบ้านกำลังเดือดร้อนมาก
โอ้โห น้ำเข้าบ้านยายคำแล้วล่ะ เราจะช่วยยังไงดี
เราต้องทำอะไรสักอย่างสิ
เริ่มจากช่วยกันเก็บขยะกันก่อนดีไหม น้ำจะได้ไม่ตัน
ทั้งสามคนไปชวนผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านมาประชุม เบสเสนอทำเขื่อนดินชั่วคราว โอมเสนอจัดเวรเก็บขยะ เชนเสนอทำป้ายรณรงค์ให้ทุกบ้านช่วยกันคนละไม้คนละมือ
มือเล็ก ๆ ของพวกเรานี่แหละที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชุมชนได้
เชนช่วยผู้ใหญ่ขุดดิน เบสกับโอมช่วยกันหาถุงทรายและเรียงเป็นแนว ชาวบ้านคนอื่นๆ ก็ทยอยมาช่วยด้วยรอยยิ้ม
พวกเราช่วยกันเร็ว ๆ เข้า งานจะได้เสร็จไว ๆ
ทั้งสามคนจัดกิจกรรมหนึ่งมือช่วยหนึ่งชุมชน ทุกบ้านมีตัวแทนมาร่วมเก็บขยะรอบคลองและถนน โอมใช้เสียงตามสายประกาศให้กำลังใจทุกชั่วโมง
เทสเทส น้ำลดแต่ใจไม่ลด พวกเราช่วยกันได้แน่นอน
หลายวันผ่านไป น้ำไม่ท่วมถนนอีก คลองใส ชาวบ้านยิ้มแย้ม เด็กๆภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาทำได้จากความสามัคคี
ดูคลองสิ ใสจนเห็นปลาเลยนะ
พวกเราทำได้ เพราะเราช่วยกันทุกคน
พลังสามัคคีเนี่ยแรงจริง ๆ
ชาวบ้านจัดงานเฉลิมฉลองวันแห่งความสามัคคี ผู้ใหญ่บ้านมอบเกียรติบัตรให้เชน เบส และโอม เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วงาน
ความสามัคคีเริ่มได้จากเด็กๆและกลายเป็นพลังให้ชุมชนเข้มแข็ง
ความสามัคคีเริ่มได้จากเด็ก ๆและกลายเป็นพลังให้ชุมชนเข้มแข็ง เย้